สวัสดีค่ะทุกคน นอกจาก LISA BLACKPINK นะคะ เธอจะเป็นที่ชื่นชอบของบลิงทั่วโลกแล้ว แน่นอนว่าเธอยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาเด็กฝึก ที่ผ่านการแข่งขันจากรายการ Survivor ด้วย วันนี้แอดมินจะพาไปชมนะคะ ว่ามีเด็กฝึกหนุ่มหล่อคนไหนบ้าง ที่มักจะเข้าไปกดไลค์ถูกใจรูปภาพของ LISA BLACKPINK ใน ไอ จี Story หนุ่มคนแรกนะคะ คือเด็กฝึกจากรายการ Youth With You Season สาม อย่างคริสเตียนหรือว่าหวังหนานจินนะคะ หนุ่มหล่อคนนี้ชื่นชมเมนเทอร์ลิซ่ามากๆเลยนะและนอกจากเขาจะกดติดตาม ไอ จี ของลิซ่าแล้วเนี่ย เขาก็มักจะเข้ามากดถูกใจรูปภาพที่ลิซ่าเธอโพสต์ลงใน ไอ จี Story ด้วยนะคะ และหนุ่มหล่อคนต่อมา แน่นอนว่าถึงแม้จะอยู่ต่างรายการ แต่ความชื่นชอบ LISA BLACKPINK ก็มีมากมายมหาศาลเลยนะคะ เขาก็คือเคเลน เด็กฝึกสุดหล่อจากรายการ Survivor จีนอย่าง CHUANG และหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ย เขาก็ยังเป็นสมาชิกวง Intersection บอยแบนด์ของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย และเขามักจะมากดไลค์รูปภาพใน ไอ จี Story ของ LISA BLACKPINK บางทีเนี่ยมากดไลค์ไวกว่าแอดมินอีกนะคะ ก็เรียกได้ว่า LISA โพสต์ปุ๊บเนี่ย หนุ่มคนนี้ก็ต้องมากดถูกใจปั๊บเลยทีเดียว หนุ่มหล่อคนต่อมานะคะ เด็กฝึกจากรายการ Youth With You Season สาม ทีมเมนเทอร์ลิซ่าอย่างหลิวจิ้น นอกจากเขาจะกดติดตาม ไอ จี ของ LISA BLACKPINK แล้ว เขามักจะกดถูกใจภาพบน Instagram ของ LISA ด้วย และแน่นอนว่าตอนนี้หลิวจิ้นเขาได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง X-From เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ และคนต่อมานะคะจากฝั่ง CHUANG กันบ้าง เขาคือหนุ่มหล่อน่ารักมากๆอย่างแพทริก นักร้องนักแสดงชาวไทยที่มากด้วยความสามารถ เขาเป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยที่ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Into One และแน่นอนว่านอกจากเขาจะติดตาม ไอ จี ของ LISA BLACKPINK แล้ว แพทริกยังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เขามักจะเข้ามากดไลค์ภาพของ LISA BLACKPINK ด้วยซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ หนุ่มหล่อคนต่อมาเขาคือหนุ่มน้อยน่ารักมักเน่แห่งวง X-From อย่างหลิวกวนโย่ หลิวกวนโย่เป็นเด็กฝึกของทีมเมนเทอร์ลิซ่าด้วยนะคะเพื่อนๆ นอกจากที่เขาติดตาม ไอ จี ของ LISA BLACKPINK แล้ว หลิวกวนโย่เขาก็มักจะมากดไลค์ภาพให้เมนเทอร์ลิซ่าของเขาด้วย นอกจากนี้นะคะ เมื่อเวลาหลิวกวนโย่เนี่ยเขาเห็นภาพลิซ่าที่ไหนเนี่ยเขาก็มักจะหันไปมองภาพเมนเทอร์ของเขาเสมอ ก็เรียกได้ว่าชื่นชมเมนเทอร์ลิซ่ามากๆเลยนะและหนุ่มคนต่อมานะคะ เขาก็คือริกิ หนุ่มหล่อที่มีความสามารถเรื่องการเต้นมากๆ เขามีดีกรีเป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินชื่อดังมากมาย เช่นศิลปินค่าย เอส เอ็ม นอกจากหนุ่มคนนี้ชื่นชอบ LISA BLACKPINK มากๆ ถึงขนาดกดติดตาม ไอ จี แล้ว เขายังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่มักจะแวะเวียนมากดถูกใจรูปภาพใน Instagram ของ LISA BLACKPINK เสมอ ก็เรียกได้ว่า LISA BLACKPINK เธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กฝึกสายแดนซ์นะคะเพื่อนๆและตอนนี้เขาก็คือหนึ่งในสมาชิกวง Into One และยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ทางฝั่ง CHUANG ที่มีความสามารถมากๆ อย่างนายกันชิต เด็กฝึกชาวไทยที่มากด้วยความสามารถและร้องเพลงเพราะมากๆด้วย เขาสร้างความประทับใจให้ทุกคนที่ได้ดูเขา ทั้งเสน่ห์รอยยิ้มความน่ารักเนี่ย เรียกได้ว่ามีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้ และแน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในความภูมิใจของคนไทย ที่สามารถชนะการแข่งขันได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Into One นอกจากเขาจะกดติดตาม ไอ จี ของลิซ่าแล้ว เขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะเข้ามากดถูกใจรูปที่ลิซ่าเธอโพสต์ลง ไอ จี ของเธอด้วยนะคะ และหนุ่มคนสุดท้ายคือหนุ่มสุดหล่อจากรายการ ยู ซี ยู ซีซั่นสาม ลูกศิษย์เมนเทอร์ลิซ่า อย่างต้วนซิงซิง ก็เรียกได้ว่าเมนเทอร์ลิซ่าเนี่ยเขาสอนมากับมือเลยนะคะ นอกจากซิงซิงเขาจะกดติดตาม ไอ จี ของลิซ่าแล้ว เขาก็ยังติดตามเวยปัวของลิซ่าด้วยและแน่นอนว่าหนุ่มคนนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะเข้ามากดถูกใจภาพที่ลิซ่าเธอโพสต์ลงใน ไอ จี Story นะคะ และตอนนี้หนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยเขาก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์อย่าง X-Form และล่าสุดนะแอดมินเห็นภาพในงานไลฟ์เปิดตัววง X-Form นะคะ ซิงซิงเขาหล่อมากเลยนะคะทุกคน คือยิ่งดูแล้วยิ่งหล่อมีเสน่ห์สุดๆ โดยเฉพาะเวลาที่เขาทำผมหน้ามานะ คือทั้งหล่อทั้งน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเหล่าบรรดาเด็กฝึกสุดหล่อที่มักจะเข้ามากดถูกใจรูปภาพใน ไอ จี ของ LISA BLACKPINK นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ